ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับที่มีช่องชื่อว่า Efficient นะครับ ได้ไปเที่ยวที่ประเทศลาว แต่ก็ต้องเจอนี่ครับ เจอด่านตำรวจที่ลาวนะครับทุกคนโอ้โหเจอตั้งแต่หน้าด่านเลยโอเคครับเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันนะครับทุกคน สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel คลิปนี้นะครับก็มาเล่านะครับ เรื่องเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับยูทูบเบอร์ของไทยท่านหนึ่งที่ได้เข้าไปเที่ยวที่ประเทศลาวนะครับซึ่งจะไปเที่ยวที่สะหวันนะเขตนั่นเองนะครับทุกคนครับก่อนที่จะไปรับชมและฟังก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน ครีเอเตอร์ท่านนี้นะครับช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Efficient นะครับ ได้ไปเที่ยวที่ประเทศลาวด้วยความที่ถนนของประเทศลาวเนี่ยไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับ ครีเอเตอร์ท่านนี้ก็ขับ งงๆครับขับวนไปวนมาเนี่ยวงเวียนโอ้โหเยอะมากๆนะครับ งงเหมือนกันนะครับทุกคนงงเหมือนกัน ก็ถ้าใครอยากจะชมคลิปนะครับเดี๋ยวก็ ไปกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับใครที่อยากชมนะครับทุกคน ยูทูบเบอร์ลาวนะครับคนไทยคนนี้ก็ได้ไปเที่ยวที่สะหวันนะเขตนะครับก่อนเข้าไปสะหวันนะเขตเนี่ยก็ได้เจอนะครับได้เจอกับ ตำรวจโบกมือเลยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเห็นป้ายทะเบียนรถไทยมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับทุกคน จากนั้นครับ ครีเอเตอร์ท่านนี้ก็ตกใจครับเห็นตำรวจโบกแล้วครับ ก็จอดนะครับจอดตำรวจโบกก็ต้องจอดนะไม่จอดไม่ได้นะครับทุกคนเส้นทางที่ไปสะหวันนะเขตโอ้โหเหงามากเลยนะดูเส้นทางแล้วมันเขากำลังทำถนนใหม่นะครับทุกคน นี่ครับก็เจอ ตำรวจนะครับอยู่ที่หน้าด่านเลยนะครับทุกคนดูดิสายตานี่แบบ สุดยอดสายตานี้แบบ ต้องได้แหละต้องได้แหละประมาณนั้นทุกคนพอเจอเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ถามหาประกันภัยลาวนะครับทุกคนก็ มีใครที่ไปเที่ยวนะครับตำรวจเนี่ยจะถามหาประกันภัยลาวด้วยนะครับทุกคนใครไม่มีเนี่ยก็ต้องทำนะก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะแอดก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีประกันภัยลาวด้วยนะครับทุกคนก็ล่าสุดก็ทำให้ ยูทูบเบอร์ไทย คนนี้ก็โดนไป400 บาทนะครับก็ ทั้งหมดก็ 200,000 กีบนะครับทุกคนก็โดนไป400 บาทเป็นเงิน ลาวก็ 200,000 กีบนะครับก็โดนไปที่เรียบร้อยก็ปรับ ปรับจบแค่นั้นนะครับทุกคนโอ้โหง่ายไหมนี่ครับใครที่จะไปเที่ยวขับรถไปเที่ยวที่ลาวนะครับทุกคนจะต้องมีประกันภัยลาวด้วยนะครับเพราะตำรวจถามหาประกันภัยลาวด้วยนะโอเคครับทุกคนครับหลังจากที่ ทุกคนได้ฟังเรื่องราวของยูทูบเบอร์ไทยท่านนี้ครับเจอแบบนี้แล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยยังอยากจะไปเที่ยวที่ลาวอยู่ไหมครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังชาวโซเชียล กันดีกว่านะครับว่า เขามีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปฟัง ความรู้สึกแรกเลยนะครับคอมเมนต์แรกครับบอกว่า <laughs> มีหมูมาให้เชือดถึงที่แล้วเอาให้หนักๆเขาเตือนกันคมๆโลกสวยสมควรอย่างยิ่งก็คือไม่ได้โลกสวยนะครับคือการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยอาจจะ อยากจะไปเที่ยวแต่ละที่ไปถ่ายคลิปท่องเที่ยวนะครับของยูทูบเบอร์นั่นเองนะครับก็เขาไม่ได้อะไรหรอกครับเพราะว่าเขาเนี่ย ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับทุกคนแต่ก็ นะธรรมดาแล้วนะ <laughs> ก็เขาคงรู้อยู่แล้วแล้วว่า ต้องโดนนะครับทุกคนต้องโดนก็โดนจนได้นะครับก็โดนจับ จบที่ 200,000 กีบนะครับทุกคนคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยบอกว่าอย่าไปเที่ยวลาวมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานสั่งห้ามเด็ดขาด คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเขาเตือนกันไม่ฟังกันเลยต้องโดนกับตัวห้ามร้องโอดอวนนะคะ คนไทยต้องร่วมมือกันแบนไม่เที่ยวลาวเอาให้เข็ดลองดูรายได้จากการท่องเที่ยวยอดจะเหลือสักกี่ล้าน สักกี่ล้านเลยนะครับทุกคน คอมเมนต์ต่อมาครับก็บอกว่าแค่เห็นป้ายทะเบียนไทยกองหลอนตำรวจลาวก่อนน้ำลายไหลรอแล้วละเจ๊ นี่ครับโอ้โห แล้วก็เขาก็ได้มา <laughs> ทำสติกเกอร์ขำๆนะครับทางยูทูบเบอร์ท่านนี้นะครับทุกคนคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยก็มีท่านลาวนะครับ <laughs> คนลาวท่านลาวนะเพราะไปไหม คนลาวก็มาคอมเมนต์ด้วยนะครับบอกว่ากฎก็คือคนลาวทุกคนที่ไปประเทศไทยจะต้องปฏิบัติตามกฎของไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยก็บอกว่า ไปแล้วโดน ก็อย่าออก มาโวยวายนะครับเพราะจะมีคนสมน้ำหน้ามากกว่าคนเห็นใจ คอมเมนต์ต่อมาครับก็บอกว่ารีวิวคนไทยเตือนไม่ฟังแบนเที่ยวลาว คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่ากองหลอนไม่พลาดคนไทยรวยปรับเยอะๆเลยจ้า ตรวจทุกจุดคิดอะไรได้ตั้งข้อหาเลยเอาให้เข็ดเลยนะกองหลอน คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ถ้าไปแล้วโดนแสดงว่ามาถึงที่แล้วครับฮ่าฮ่าฮ่า เที่ยวไทยสุขใจกว่าครับ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า เขาห้ามกันว่าอย่าไปอย่าไปก็ยังดื้อไปอีกโดนแล้วโว้ยอายเขา คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่า ไปเถอะเอาตังไปเยอะๆไปให้กองหลอนตำรวจลาวไถ และหวนรำลึกดูบรรยากาศประเทศไทย50 ปีที่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่าตำรวจลาวเน้นจับรถไทยเด้อ ตำรวจลาวเน้นรถไทยนี่รูปปากรอเลยหวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเจี๊ยบก็มานะครับทุกคน คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าสมควรไม่ได้น่าเห็นใจคนไทยรถไทยคือตู้ ATM เคลื่อนที่ ทุกคนครับ ขำมากเลยนะครับเนี่ยผมดูนะ เขานี่วน เนี่ยวนอยู่ตรงเนี้ยประมาณ2 รอบ 3 รอบครับถนนมันเยอะวงเวียนมันเยอะ วนไปวนมาอยู่นั่นนะครับตลกมากเลยนะทุกคนลองเข้าไปดูนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ชอบเลยเอาอีกอย่าเพิ่งเข็ดเชื่อว่าต้องมีต่อไปอีกแน่หายากแล้วคนไทยแบบนี้ติดตามให้แล้ว ไม่ได้สมน้ำหน้านะแม้จะคิดอยู่ในใจ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ของให้เจอกองหลอนรีดไถเยอะๆเลยนะครับตำรวจลาวหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเยอะจังเลย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเมื่อไหร่จะเลิกไปเที่ยวลาวสักทีครับมันเป็นแบบนี้มานานแล้วยังไม่เข็ดหรือครับไปเพื่อ คอมเมนต์ต่อมา บอกว่าเสร็จโจรมาให้เชื่อซะดีๆช่วงนี้ <laughs> อดอยาก โอ้แต่ละคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าไปสวรรณเขตรู้สึกว่าไม่ค่อยอบอุ่นด้วยมิตรภาพแต่ถ้าไปปากเซ มิตรภาพเยอะรู้สึกอบอุ่นใจเหมือนญาติพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ผมเคยช่วยเหลือคนลาวมาตลอด ข้าวสารอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแต่เกิดปัญหาต่างๆจากเจ้าหน้าที่ลาวตลอดจนนายบ้านก่อนที่ลาวจะอนุญาตให้แจกผมคนนครพนมครับเดี๋ยวนี้ไม่ไปแล้วจ้าทำบุญบูชาโทษลาวไม่ง้อคนไทยแล้วครับช่วยเหลือคนยากจนไทยเราไม่ดีกว่าเลยครับผม คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าไปให้เขารีดไถ เห็นรถไทยคือเงินเดือนเพิ่มจะไปทำไม คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ไปก็ทำประกันชีวิตด้วยนะที่เขมรเขตอันตรายยิ่งขับรถมอเตอร์ไซค์คน2คนพกตังค์เยอะๆเวลาโดนตำรวจเขมรก็ช่วยไม่ได้หรอก คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ประกันภัยลาวทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกทำแค่พอได้เงินเกิดอุบัติเหตุมาประกันไม่ช่วยอะไรเลยผมส่งน้ำมันในลาว10 ปีประสบการณ์เพียบ ฟังนะใครที่อยากจะไปเที่ยวลาวนะครับประกันภัยลาวต้องมีนะ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าลุ้นนำดีใจนำเด้อนางถูกตำรวจปรับถือว่าฮอดลาวแล้วนะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ขอให้ปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะถูกเยาะเย้ยถากถางแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเสี่ยงมากอันตรายมากคิดได้ยังไงทำได้ยังไงน่ากลัวจุงวูยผจญภัยในต่างแดนเฟี้ยวจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า จะไปไม่ศึกษาก่อนก็ควรโดนจับแล้วยังเข้าใจผิดอีกประกัน ในไทยจะไปคุ้มครองในลาวเจออุบัติเหตุจะรู้สึกหายซ่า คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าคนไทยอย่าคิดว่าคนลาวจะเป็นมิตรทั้งหมดเพราะปัจจุบันรัฐบาลลาวเขาฝังหัวคนลาว ให้มีทัศนคติไม่ดีต่อประเทศไทยคนไทยได้สำเร็จเยอะแล้วดังนั้นถ้าไม่อยากเสี่ยง ไม่อยากเจอปัญหาก็อย่าพากันไปเที่ยวไทยเราดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่ามีข่าวตลอดครับเรื่องแบบนี้กับท่องเที่ยวไทย ไทยจริงๆก็น่าไปท่องเที่ยวครับผมชอบหน่อไม้ข้างทางครับสุดๆเลยเที่ยวให้สนุกเด้อครับคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเอาตัวรอดให้ได้เขาบอกไปเที่ยวลาวแล้วนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าร้านค้าเงียบจังไทยข้ามไปลาวลาวข้ามมาไทยยังไงก็ตัดกันไม่ขาดหรอกเพราะมันไม่เคยเป็นอาณาจักรล้านช้างมาด้วยกันครับ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าขอบคุณแทนคนลาวด้วยที่มาเที่ยว คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าติดตามปัญหาระยะ ระหว่างไทยกับลาวหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ประกันแค่150 บาท ต่อ 7 วันมีขายที่หน้าด่านทุกด่านครับหรือ800 บาทต่อปีประกันส่วนนี้คือพรบพื้นฐานซื้อติดรถดีกว่าจ่ายค่าปรับไม่คุ้ม คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าไม่ว่าไทยหรือลาวผิดกฎจราจรทุกประเทศมีกฎหมายก็ต้องถูกจับแต่ต้องทำผิดกฎแต่ถ้าไม่ผิดไม่ว่าประเทศไหนๆไปจับคนที่ไม่ได้ทำผิดกฎ มันก็เกินไปจริงๆนั่นแหละ ไม่ได้โทษประเทศ ใดประเทศหนึ่ง ประเทศไทยเองก็ยังมีหลงเหลืออยู่แบบนี้ค่าน้ำค่ากาแฟแต่มีน้อยลงเพราะว่ามีการถ่ายคลิปก็เลยกลัว คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่าบรรยากาศเหมือนบ้านนอกเข้ากรุง พูดเก่งจังเลย เหมือนนะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่ามันคือ พรบ. ของลาวค่ะ ใครมาเที่ยวต้องการซื้อ พรบ. ลาว น้องให้คำแนะนำได้ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่าเที่ยวให้สนุกเด้อ คอมเมนต์ได้บ่ดีกะอย่าไปคิดหลายครับ เฮ็ดคลิปออกมาหลายๆ ให้ FC เพิ่นติดตามเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ครับ เป็นไงครับทุกคนครับ นี่แหละครับทุกคน ก็สายเที่ยวนะครับ เขาจะไม่ได้คิดเรื่องแบบนั้นนะครับทุกคน เป็นยูทูบเบอร์นะ ก็ต้องแบบนี้แหละนะ บุกเบิก <laughs> โอเคครับทุกคนครับ ทุกคนมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ กับเรื่องราวที่โดนไปแล้วนะครับ 400 นะครับ 200,000 กีบนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม